คลิปนี้ผมจะพาทุกคนมา ซ้อมมวยกุนขแมร์นะครับเนี่ยผมบอกเลยว่าเทคนิควิธีการป้องกันตัวของมวยกุนขแมร์เนี่ยก็ถือว่าเป็นเทคนิคดีนะครับ สามารถนำไป ปกป้องตัวเองได้นะครับทุกคนไม่เชื่อทุกคนลองมาฝึกตามผมสิครับทุกคนเดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาต ฝึกมวยไทยก่อนนะครับทุกคนขออนุญาตใส่หมวกก่อน นี่ อันดับแรกเนี่ยขอฝึก ซ้อมมวยไทยก่อนนะครับก่อนที่จะไป เอาวิชากับกุนขแมร์นะครับทุกคน โอ้โหเป็นไงนะครับทุกคนครับโอเคเราไป ฝึกมวยกุนขแมร์กันเลยดีกว่านะครับทุกคน สวัสดีครับพวกผม Narong Channel นะครับทุกคนครับคลิปเนี่ยผมจะพาทุกคน มาฝึกซ้อมมวยกุนขแมร์กันนะครับทุกคน ถือว่าเป็นวิทยายุทธที่ต้องใช้ลมปราณเยอะเป็นอย่างมากเลยนะครับทุกคนหลังจากที่ผมเนี่ย ได้ฝึก มวยไทย มาได้ระยะหนึ่งแล้วนะครับทุกคนผมก็พอมีวิชาป้องกันตัวนะครับสำหรับมวยไทยแล้วนะครับทั้งเข่าศอก แล้วศอกกลับเป็นไงแล้วทุกคนโอ้โห มีครบแล้วนะครับทุกคน แต่ว่าผมอยากจะลองไปฝึกมวยกุนขแมร์ดูนะครับทุกคนแล้วก็ วิธีการไหว้ครูด้วยนะครับ แบบนี้นะครับทุกคนผมจะพาทุกคนไปดูวิธีการฝึกของมวยกุนขแมร์ กันนะครับ โอเคทุกคนถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันนะครับว่า ผมจะได้อะไรจากมวยกุนขแมร์บ้างนะครับทุกคน ไป โอเคครับทุกคนครับหลังจากที่ผมได้ฝึกมวยไทยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนผมก็จะมาดูวิธีการฝึกของกุนขแมร์บ้างกันดีกว่านะครับทุกคนอันดับแรกเราไปชมการไหว้ครูของมวยกุนขแมร์กันดีกว่านะครับนี่คือเป็นท่าแรกที่ผมจะต้องไปฝึกนะครับก็คือการไหว้ครูนั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวไปชมกันเลยไป โอ้ยากเหมือนกันนะครับทุกคน โอ้ยครับทุกคนครับ หลังจากที่เราดูการไหว้ครูของมวยกุนขแมร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคนท่าทางจะยากมากนะครับทุกคน เราต้องฝึกบ่อยๆนะครับ มันถึงจะได้นะครับ ทุกคนรู้ไหมถ้าอยากฝึกมวยกุนขแมร์นะครับ นี่เป็นเทคนิคการไหว้ครูนะครับ ทุกคน อันดับแรกก็จะกางปีกก่อนนะครับ กางปีก จากนั้นก็จะทำมือ เหมือนจะเด็ดอะไรนะครับ เหมือนจะเด็ดอะไร ประมาณนั้นนะครับทุกคนโอเคครับทุกคนครับ เดี๋ยวเราไปดูปรมาจารย์ครูอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่จะมาสอน วิชากุนขแมร์ให้กับเรานะครับ ทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยไป
គោលដៅហើយនឹងចំណុចសំខាន់សំខាន់ថែមទៀតអំពីការប្រើប្រាស់ក្បាច់បាតដៃទី10គឺបាតដៃ ខ្លាតា
โอ้อันนี้ต้องใช้เทคนิคเยอะนะครับ
ទៅ ទម្រង់វិញ
มันต้องแบบกลับตัว ยกเข่า
បាតដៃខ្លា
โอ้ ยากนะ
ផ្ទះបានគ្រប់កន្លែង
ยากนะยาก เดี๋ยวดูกันต่อดูกันต่อ
ផ្ទះមិនបាច់កំណត់ទេបងប្អូន1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 12 1 2 3 5 6 7 8 9 10 1 12 កញ្ញាំខ្លារាប់អត់មួយផ្ទះទុកចូលញ៉ាំខ្លារាប់ផ្ទះទុកចូលអីអីហីអីប៉ារីហ៊ូចាក់ចាន់ហីអី
โอเคครับทุกคนครับก็ นี่ครับง่ายไหมครับทุกคนง่ายไหมง่ายมากบอกเลยมันดูง่ายอย่างวะแต่พอเวลาทำแล้วมันทำยากนะครับทุกคนเห็นแบบนี้มันยากเหมือนกันนะทุกคนนะ โอเคครับ ไปแล้วนะครับท่าที่2นะครับทุกคนไปดูอันนี้นะครับไปดูปรมาจารย์ ที่เป็น อดีตปรมาจารย์กุนขแมร์นะครับที่เขาใช้ฝึกป้องกันตัวนะครับเวลาเขายกหมัดมาเราปัดเวลาเขาเตะเราปัดแล้วก็หักขาหักแขน ยังไงเราต้องดูคลิปนี้นะครับทุกคนครับ เดี๋ยวไปดูอาจารย์ท่านนี้เลยนะครับ ไป ลุก ลุกซ้ายลุกขวา
គេឃើញទេក្បាច់គុណ
ลุกซ้าย
ខ្មែរ អង្គយុទ្ធគឺក្បាច់គុណមិន អាចត្រូវតែមានក្លេទាំងអស់ដូច្នេះក្បាច់គុណបរទេសប្រើនៅកម្លាំងក្បាច់គុណខ្មែរមិនបាច់ប្រើនៅកម្លាំងទេប្រើស្ថិតនៅបច្ចេកទេសនៅក្លេគឺអាចសម្លាប់នៅគូសត្រូវបាននេះគឺជាការបង្ហាញដ៏យឺតយឺត
ได้ ดูแม่งดูไปดูมา
អំពី វិធីសាស្ត្រ នៃការ ប្រយុទ្ធ នៃការ វាយ ប្រកួតប្រសិនបើអ្នកទាំងអស់គ្នា ចាប់អារម្មណ៍ នោះ គ្រាន់តែមើលក្បាច់ក្លេទាំងអស់នេះពេលខ្មាំងសត្រូវឬមួយចោរទាំងឡាយ មកប៉ះ ពាល់
มันไปทางมวยไทยเลยนะ มันไปทางมวยจีนแล้ว ลงทุนหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
លោកអ្នកអាចបញ្ចេញនៅក្លេទាំងអស់នេះដើម្បីកម្ចាត់និងវាយបំបាក់គេបានចឹងគឺថាក្បាច់គុណខ្មែរលក្ខណៈពិសេសគឺនៅត្រង់បច្ចេកទេសនិងក្លេនេះឯងគឺក្លេស្លាប់រស់តែម្ដង។
โอเคครับทุกคนครับ เป็นไงครับทุกคน หลังจากที่ได้เห็น วิธีป้องกันตัวแบบกุนขแมร์แล้ว รู้สึกเป็นยังไงครับ เทคนิคการหลบหมัดนะครับการปัดมือ ปัดขา โอ้โห ถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับ ทุกคนครับ ต้องเอาไปฝึกกันนะครับ ทุกคน อย่างน้อยเราก็มีวิชาไว้ป้องกันตัวนะครับ ผู้หญิงก็ฝึกได้นะครับ เด็กเล็กอะไรก็ฝึกได้หมดนะครับ ลองเอาไปฝึกดูนะครับ ทุกคน โอเค หลังจากที่เราดูแล้วใช่ไหมครับ ทุกคน ทั้ง3คลิปเนี่ย ผมจะลองเอาไปฝึกดูนะครับ ทุกคน ว่ามันจะทำได้หรือเปล่า อันดับแรกเนี่ย ผมจะฝึกไหว้ครูก่อนนะครับ หลังจากที่ไหว้ครูเสร็จนะครับ ผมก็จะลองไปฝึกวิชา ปัดเป่าแมลงเม่าครับ แบบนี้นะครับ โอเคทุกคนครับ วิธีการฝึกของผมเนี่ยจะเป็นยังไงและมันจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ ไปชมพร้อมกัน ไป อยากฝึกเป็นทีแล้วคุณทำไงเนี่ย ไปครับ โอเคครับทุกคนครับ ไปเริ่มท่าแรกกันดีกว่านะครับ ทุกคน การไหว้ครูแบบกุนขแมร์นะครับ ทุกคนไปชมกันเลย มันต้อง กางขาออก กางปีก หมุน หมุน ก็ทำไม่ได้เลยนะครับ ประมาณนี้หรือเปล่าครับทุกคน ประมาณนี้ไหมครับทุกคนครับ โอ้โห ยากเหมือนกันนะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปดู ขบวนการที่2กันต่อนะครับทุกคน ของ ปรมาจารย์ท่านนี้ครับ ยากมากนะ โคตรเหนื่อยอ่ะ เอาใหม่เอาใหม่ พอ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  ไม่เอาละ มวยไทยอะดีละ มวยไทยง่าย